ครับ
กินข้าวยังอ่ะ
ยังเลย
แล้วพี่ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
พี่ขอตอบ
ค่อยมาตอบก็ได
คนก่อน้ โอ้
ค่อยมาตอบก็ได
ไม่ค่อยมาตอบได้ยังไงคนรออยู่ดูดิครับโอ้โหขอโทษนะครับทุกคนผมกำลังจะไล่ตอบทุกคนให้เร็วที่สุดนะครับเยอะมากนะครับใจเย็นๆนะครับ
้
ตอนนี้ ข้าวยังไม่กินครับ
แล้วเขาตอบคนเดียวด้วยนะทุกคนไม่มีทีมงานอะไรใดๆทั้งนั้น
ผมกำลังลุยอยู่นะครับ
หนูช่วยไหมอ่ะ
ช่วยพี่ตอบ
ช่วยอยู่ข้างๆได้ปะ
โอ้โห ได้ครับก็หนูอยู่ข้างๆปอกส้มไม่กินพี่ก็ดีใจแล้ว
โอเคได้ค่ะได้ค่ะสู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะครับรอก่อนนะครับทุกคนครับ สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะกินข้าว
ได้ครับได้ครับพี่ว่าไปกินครับ
พี่ขายเสื้อแล้วพี่ก็ไม่พาหนูกินข้าวเลยอ่ะ
ทุกคนครับผมกำลังไล่ตอบของทุกคนอยู่นะครับมันเยอะมาก
แล้วแม่ก็ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
โอ้ยครับโอ้ยช่วยพี่ตอบหน่อยดิเดี๋ยวช่วยพี่ตอบด้วยนะขอบคุณนะครับทุกคนครับมันเยอะมากจริงๆครับ
หิวข้าว ใครก็ได้ถอดรองเท้าให้หน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อถอดให้เอง ตรงถอดแล้วแล้วไป <laughs> โอ้โหมันเร็วกว่าพ่ออีกไอ้เนี่ยพ่อว่าจะถอดให้ ตรงมันเร็วกว่าพ่ออีกเว้ยไอ้เนี่ย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเจอดี
พรุ่งนี้
วัน มาก
<laughs> โอ้ย โอ้ย
มันจะไม่ได้เจอแล้ว
ไปส่งไปส่ง